ผู้ที่คร่ำหวอดในเรื่องมิติหญิงชายอยู่แล้ว ก็ข้อเสนอข้อนี้คงอยู่ในแนวทางที่เรากำลังดำเนินการร่วมกันอยู่ ที่จะให้ศูนย์ประสานงานเนี่ย มาอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ไม่ใช่ว่าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์อยู่บ้านพักเด็กและครอบครัวในศูนย์ประสานงานอยู่นนทบุรีของปทุมธานีเนี่ยไปให้หลายๆจังหวัดลองรับไปพิจารณาดู ก็คงเป็นข้อเสนอที่อยู่ในเส้นทางที่เรากำลังยังไงให้มันสามารถจะขับเคลื่อนไปได้เร็วกว่านี้ ซึ่งเราเห็นปัญหาร่วมกันแล้วข้อเสนอที่จะให้มีกรรมการนะแต่ว่าก็ต้องขอเรียนว่า ถ้าไม่ช้าไม่ใช่ภาครัฐหรอก เพราะว่าระบบมันใหญ่เลขานุการรัฐมนตรีส่งไปที่ปลัดกระทรวงบัตรอย่างนี้ครับแต่ที่ท่านก็เร็วหน่อยเพราะว่าท่านก็แฟกซ์มาให้ผมรู้ตัวล่วงหน้าผมก็ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรค่อยๆทำมาเรื่อยนะครับผมก็เชื่อว่านับจากนี้ไปมันจะค่อยๆดีขึ้นเหมือนกับเครื่องบินน่ะมันวิ่งออกจากงวงแล้วมันกำลัง
ใจเรื่องมิติหญิงชายอย่างชัดเจนสามสามชั่วโมงไม่พอค่ะท่านดี พวกเราเนี่ยสองคนกับจะเด็ดเนี่ยนะคะถูกฝึกแล้วงานบริการด้านดูแลสุขภาวะที่มันเป็นสุขภาวะของผู้ประสบปัญหาผู้กระทำผู้ถูกกระทำเนี่ยจะทำให้ระบบบริการเนี่ยคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วย อันนี้เท่าที่เห็นที่เป็นข้อออกนะคะก็อยากจะฝาก